สวัสดีครับ กลับมาเจอกับช่อง TaRo นะครับ วันนี้ก็หนีมาที่การ์ด YU-GI-OH กันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Structure Deck ใหม่ล่าสุดนะครับ จากการ์ดเกม YU-GI-OH นะ จะเป็นของทางเอเชียนะครับ นี่ English Edition for Asia นะครับ ก็จะเป็นการ์ดอังกฤษนะฮะ เพราะก่อนหน้านี้เราก็จะเล่นการ์ดญี่ปุ่นกันมาตลอดสำหรับการ์ด YU-GI-OH นะครับ จนกระทั่งไม่นานนี้นะครับ ก็มีการเปิดตัวการ์ดอังกฤษอย่างเป็นทางการ เคยแกะ 2 กล่องนี้ไปแล้วนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องหนึ่งในกล่องที่แกะไปตอนนั้นนะฮะ ก็คือจะเป็น Structure Deck นะครับ Illusion of the Dark Magicians นะฮะ ก็กล่องนี้แกะกันไปแล้ว ดูคลิปเก่ากันได้นะ แล้วก็นี่ก็คืออีกกล่องที่ออกพร้อมกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Rise of the Blue Eyes นะฮะ ก็จะเป็น deck ที่คุ้นเคยทั้ง2 deck เลยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยนะวันที่ 18 พฤษภาคม 2024 ที่ผ่านมาก็คือวางจำหน่าย Structure Deck ใหม่ล่าสุดออกมา ตัวนี้นะครับ หน้ากล่องด้านหน้าสวยขนาดนี้นะครับ คือลายเส้นสวยมากนะฮะ นี่ฮะหน้ากล่องชื่อ Structure Deck ว่า Salamangreat นะครับ Sanctum นะฮะ อันนี้ขอสารภาพเลยนะครับ ไม่รู้ว่าการ์ดเนี่ยมันมาจากยุคไหนของการ์ตูนหรืออะไร ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ดังนั้นวันนี้เนี่ยขออนุญาตแกะให้ชมการ์ดรีวิวการ์ดในกล่องว่าได้การ์ดใบไหนหน้าตาอะไรบ้าง ต้องขออภัยที่ไม่สามารถพูดคุยได้ละเอียดกว่านี้เพราะไม่ได้อยู่ในยุคที่ผมรู้จักพวกอย่าง Dark Magician จากการ์ตูนนะฮะหรือ Blue Eyes นะครับ อันนี้คือไม่รู้จักทั้ง deck เลย แต่ซื้อมาแล้วขออนุญาตแกะดูความสวยงามการ์ดกันซะหน่อยนะครับ ก่อนอื่นครับรบกวนเพื่อนๆฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง TaRo เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดที่กระดิ่งครับไอคอนรูปกระดิ่งนะ เวลาลงคลิป Unbox Card Structure Deck ใหม่ๆจาก YU-GI-OH ภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนจากทาง YouTube นั่นเองครับยังไงก็ฝากกดกันไว้หน่อยกดกันไว้หน่อยนะครับ เอาละฮะ มาดูกันอีกทีนึงครับ นี่คือตัวหน้ากล่องนะครับ Structure Deck ใหม่ล่าสุดจากการ์ดเกม YU-GI-OH ภาษาอังกฤษสำหรับประเทศโซนเอเชียนะครับ อย่างประเทศไทยเป็นต้นนะฮะ ตอนนี้ก็คือเป็นการ์ดทางเลือกแล้วนะ มีอังกฤษให้เล่นแล้วนะครับ ก็พูดเรื่องนี้ทีไรก็อิจฉาเรื่องการ์ดอังกฤษทุกทีเพราะดิจิมอนไม่มีนะครับ ในบ้านเราเป็น Official ญี่ปุ่นนะครับ เอาละฮะ ดูหน้ากล่องกันอีกทีนึงนะครับ Structure Deck ที่ชื่อว่า Salamangreat Sanctum นะครับ ตัวกล่องด้านหน้าครับ ตรงนี้จะมีจุดเด่นอยู่นิดนึง มันจะเขียนว่ามี Power Up Pack นะครับ Include ด้วย เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าได้การ์ดอะไรก็ไม่รู้จักเลย ขออนุญาตบอกได้เลยว่า ไม่รู้เลยว่าใบไหนดีไม่ดีนะครับ ไม่มีความรู้ด้านนี้เลยนะฮะ ตัวกล่องด้านข้างครับเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ฮะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังครับก็จะมีรายละเอียดการ์ดนะฮะทั้งหมดที่อยู่ในชุดนี้นะครับ ก็จะมี Monster Card List มาให้ได้ไปหมดเลย ชื่อขึ้นต้นด้วย Salamangreat กันหมดเลยนะครับ มี Extra Deck นะฮะ มี Trap Card นะครับ แล้วก็ Spell Card นะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวTranscend Power Up Pack นะครับ คิดว่าน่าจะยังไงก็เป็นการสุ่มมาให้ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับ แกะกันเลยแล้วกันนะ ก็ จะบอกว่าไงดีจริงๆก็เวลาแกะเนี่ยมันก็จะมีความสนุกอีกแบบนึงเวลาเจอการ์ดที่รู้จักนะครับ แต่ชุดนี้เนี่ยขอบอกได้เลยว่าไม่รู้จักอะไรเลยจริงๆนะฮะ คือสมัยก่อนตอนที่ผมเล่นเนี่ยยุคนั้นจะเป็นช่วง กลับมาเล่นตอน Synchro นะครับ ก็จะได้รู้จักหลายๆ deck ช่วงนั้นก็อย่างเช่น deck ที่เคยเล่นก็จะเป็น Dragunity นะครับ แต่คืออันนี้คือผมไม่รู้ว่ามันมาจากช่วงไหนอะไรยังไงคือไม่รู้เลยไม่รู้จักเลยจริงๆต้องขอโทษด้วยนะครับ เอาละฮะ และหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เก็บมานานเลยนะครับ หลังจากที่เล่น deck ในช่วงหลายหลายสิบปีที่แล้วนะครับ อันนี้คือตัว กระดานนะฮะ สวยเชียว matte นะครับสำหรับการ์ด YU-GI-OH ชุดนี้ ตัวนี้เท่จริงๆเลยนะ Salamangreat เนี่ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในด้วยกันอีกทีนึงอ่ะพับเก็บนะฮะนี่เนี่ยอึ๊บหลบไป อ่ะตัว deck ล้มนะครับ ขออนุญาตตั้งโชว์ใหม่นิดนึง ของในชุดนะครับก็จะมีตัวซองตัวนี้นะครับ ที่เป็น Transcend Power Up Pack นะครับ ก็ในซองมีกี่ใบไม่ทราบ เดี๋ยวแกะดูไปด้วยกันเลยได้ไหมนะฮะ นี่จะเขียนว่ามีการ์ด 5 ใบจาก 12 ใบเป็นแบบสุ่มมาให้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ กับ deck ที่กับการ์ดที่คุณมีอยู่แล้วได้ คงเอาไป power up อะไรได้หลาย ๆ อย่างละมั้ง นะครับ มาแกะดูไปด้วยกัน เช็คก่อนว่าไม่ได้กัดตัดโดนการ์ดนะฮะ ใครรู้จักการ์ดใบไหนอะไรยังไงดีไม่ดีคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ เพราะผมไม่รู้จักเลยจริง ๆ ต้องขอโทษด้วย อันนี้ฮะการ์ดสีฟ้าแบบนี้นี่มันยุคไหนแล้วนะจำไม่ได้แล้ว คือเคยจำได้แต่จำไม่ได้นี่มันการ์ดเรียกว่าการ์ดอะไรนะครับ Salamangreat นะครับ Pyro Phoenix นะครับ ดูตัวหน้าตาการ์ดนะฮะ Salamangreat Pyro Phoenix สวยงามนะครับ เป็นการ์ดแบบว่าโหเป็นความวิบวับแบบนี้สวยสวยเลยนะครับ ใบที่1ครับบอกว่ามี 5 ใบ ถัดมาครับใบนี้นะครับ ดูไงก็ฟิวชั่นใช่ไหมเฮ้ยเมื่อกี้ก็ต้องมีชื่อการ์ดเขียนสินี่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  ลิงก์นะครับจากภาคตัวที่เขาเล่นแบบว่าระบบลิงก์ใช่ไหมเพราะมันมีทิศทางแบบนี้ชี้อย่างนี้ปะนะครับ อันนี้ก็ตามไม่ทันแล้วนะฮะ อันนี้ครับใบถัดมาก็วิบวับเช่นกันนะครับ Salamangreat นะครับ Violet Chimera นะครับโอ้โหมีความเท่การ์ดสวยสวยนะครับเป็นฟิวชั่น ใบถัดมาลิงก์เหมือนกันนะครับ Salamangreat นะครับ อ่านว่าอะไร Heat Leo นะฮะแวบวับเช่นกันนะครับ มาดูหน้าตาการ์ดชัดๆแบบนี้ นี่ Heat Leo นะครับ ไปที่ 4 ครับ เป็นการ์ดเวทมนต์นะฮะ spell card นะครับ Triple Tactics Trust เหรอฮะ ออกเสียงว่าอะไรคำนี้นะครับ วิบวับเช่นกันดูภาพใกล้ๆนิดนึงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ เป็นการ์ดกับดักนะครับ Red Reboot นะฮะ นี่แบบนี้ หน้าตาการ์ดนะครับ การ์ดไหนดีไม่ดีใครรู้จักคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็อย่างที่บอกคือ deck ใหม่ๆ หรืออะไรที่ไม่ได้อยู่ในช่วงที่เคยเล่นเนี่ย ผมก็คอมเมนต์ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ 5 ใบที่ผมได้มาจากตัวชุดนี้นะครับ เอ๊ะ ตัวนี้มันตัวที่อยู่บนตรงนี้นี่นานะครับ อยู่ในแผงอันนี้ใช่ไหมตัวเดียวกันเลยนะครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะ ดีไม่ดีไงคอมเมนต์กันไว้ได้ เอาล่ะ หลบไปนะครับ มาดูกันที่ตัว strusture deck กันดีกว่า นี่ฮะ มาชมไปด้วยกันนะครับ ฮึบหลบไปเอาล่ะนะฮะไม่รู้จักอะไรเลยจริงๆดังนั้นมาดูไปด้วยกันนะครับ Salamangreat Violet Chimera เอ๊ะ เมื่อกี้มัน มีหรือเปล่านะ เมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ มีเหมือนกันนี่นานะฮะ นี่ใบเดียวกับที่อยู่ในตัวซองแยกเมื่อกี้เลย แต่เหมือนจะ rare คนละแบบหรือเปล่านะครับ ความวิบวับเป็นคนละแบบ นะฮะ Violet Chimera Salamangreat Burst Griffon นะครับ อันนี้เป็น synchro นะฮะ อันนี้ยุคนี้ทันครับ synchro ความวิบวับนี้นะฮะ นี่โหวิบวับเหลือเกิน เท่จัง อันนี้เป็น Axis นะครับSalamangreat นะฮะ Mirage ไม่ออก Stario นะฮะ อะไรสักอย่างประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ มีความวิบวับระดับหนึ่งนะฮะ นี่ การ์ดหลายประเภทมาก อันนี้ลิงก์นะครับ Salamangreat นะครับ Helio ก็คือซ้ำกับเมื่อกี้ใช่ไหม เมื่อกี้มันก็มี Helio ปะสักใบนะฮะ ตรงไหนนะ สักอันนะฮะมีแวบแบบแบบแบบนี้ Salamangreat นะครับ Sunlight Wolf นะครับ นี่วิบวับเช่นกันเป็นลิงก์นะครับ อ่ะหมดจังนะ Salamangreat นะครับไม่ออกครับเบลลิงค์หรืออะไรสักอย่าง เป็น link card เหมือนกัน อุ้ยน่ารัก อุ้ยหลุดมือนะฮะ อันนี้ Salamangreat นะครับ Pyro Phoenix อยู่ในตัวซองการ์ดเมื่อกี้นี่นานะครับ นี่ Pyro Phoenix นะครับ แบบนี้ หมดยัง อ่ะ ใบสุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นตัวหน้ากล่องใช่ไหมตัวนี้นะครับ นี่การ์ดสวยๆนะครับ เป็น link card เช่นกันครับ Salamangreat Raging Phoenix นะครับ นี่ อลังการให้ดูความสวยงามการ์ดนะครับ Raging Phoenix โอ้โห สวยเลยนะฮะ ก็คือตัวหน้ากล่องถูกต้องไหม นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้ากล่องของตัว Salamangreat Sanctum นะครับ ชุด Structure Deck ล่าสุดนะครับ มาจำหน่าย 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ลองหาซื้อกันดูตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะฮะ ก็ฝากคลิปวันนี้ไว้ มีโอกาสยังไงก็เดี๋ยวไว้ทยอยเปิด Structure Deck ใหม่ๆให้ได้ชมกัน เพราะจริงๆแล้วก็เป็นแฟนการ์ดยูกิเหมือนกันนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีโอกาสเล่นแล้วนะฮะ ดีที่ยังเป็นการ์ดอังกฤษถ้าย้อนกลับไปเล่นยังไงก็อาจจะอ่านออกบ้างนะครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ นี่วางโชว์ไว้ก่อน มาจำหน่ายแล้วครับ สวัสดีครับ